รอกหยดน้ำนะครับตัวนี้นะครับเป็นของค่าย DAIWA PROCASTER-X นะรุ่น ProCaster-X นะ คือได้มานะตัวนี้นะสภาพสวยเลยนะนะครับสภาพนะสวยเลยสีมันจะออกเป็นสีเทานะตัวนี้เนี่ย นะครับนานาดูนะ ไล่ดูนะ สภาพสวยนะค่อนข้างค่อนข้างใหม่นะถ้าถ้าว่าไปนะตัวนี้ นะค่อนข้างใหม่นะสภาพนะผมตีไปนะสักประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับมีรอยหน่อยเดียวหน่อยๆนะนะครับนี่ป้ายนะสะท้อนสะท้อนนะ Daiwa นี่ นะครับปรับหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับหน่วงแบบแม่เหล็ก Procaster นะครับเป็นหมุนขวานะครับนี่ สวยเลยนะสวยนะครับ Japan นะครับผลิต Japan นะหมุนขวา นะครับนี่นะครับแล้วก็หมุนลื่นด้วยนะลื่น นะครับลื่นเลยนะครับลื่นนะครับนี่นะครับ นะครับนะตกช่อนตกกระสูบนะ แป้นกดนะครับนี่นะ spool เป็น spool ตื้นหลอด spool ตื้นนะครับ spool สวยๆเลยนี่นะครับนี่ นี่เป็นอ่า super long cast spool นะ spool ตื้นนะครับ ก็บอกสิบปอนด์นะสายสิบปอนด์ นะ spool นะครับ โอเคนะครับ spool ตื้น <coughs> นะครับ นะหมุนลื่นนะครับหมุนลื่นนะครับระบบแม่เหล็กนะครับนะ นะครับตัวเกจสายวิ่งเดินปกตินะครับ นะครับระบบเบรกนะครับ นะ แดกแบบมีเสียง นะครับ <coughs> อัดเบรกเข้าไปนะครับโอเคนะครับ นะครับเบรกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเล่นเสร็จก็คลายเบรกออกนะครับนี่นะครับ <coughs> โอเคนะครับนะ เปิดให้ดูเลยนะเปิดให้ดูนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่นะนะเปิดข้างได้นะเปิดฝานะครับมีน็อตอ่าสกรูสองตัวนะครับปลดออก นะครับ แกะข้างนะครับนะเป็นชุดหน่วงแม่เหล็กนะเป็นชุดหน่วงแม่เหล็กนี่ ฝา ฝาหน่วงแม่เหล็กแบบนี้นะครับ <coughs> นะ แล้วก็ spool เป็น spool ตื้นนะครับ นะ spool ตื้นเป็นถ้วยถ้วยตายพวกนี้นะครับถ้วยตายนะครับ ภายในนะครับนะลูกปงลูกปืนนะครับสเตนเลส นะครับนะจาระมงจาระบีนะครับนะค่อนข้างใหม่เลยนะครับตัวนี้นะบอกบอกได้เลยนะสวยใหม่นะตัวนี้นะ นะเป็นมือสองนะเก่าเก็บนานละ นะครับ <coughs> ประกอบเข้าไปคืนนะครับ มีเป็นระบบ pipping ไว้ jig ด้วยนะตัวนี้นะครับนะนี่ตรงนี้นะครับนี่แบบ pipping นะเวลาเป็น spool นะหรือว่าไม่ใช้ก็จะเป็นแบบ กดค้างนะครับนะประมาณนี้นะครับหมุนขวานะครับเลื่อนนะครับเลื่อนนะครับหมุนเลื่อนหมุนเลื่อนเนียนนะเนียนนะครับนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสภาพค่อนข้างสวยนะครับ DAIWA PROCASTER-X นะครับ หนึ่งห้าห้า ไอ สวยงามมากเลยนะตัวนี้ใหม่ๆเลยนะนะครับ อืมนะครับเป็น <coughs> รอบเนาะรอบรอบพวกนี้น่าจะเป็นรอบห้ารอบหกนะน่าเป็นรอบห้านะรอบห้ารอบหกนั่นแหละนะ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับ